สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผมอยู่ช่องน้องอูนำชัยครับพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ มานำเสนอแนวทางตัวเลข อ่ารัฐบาลไทยเด้อครับผมหนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นอ่าเลข วิ่งหรือว่าเลข มีที่มาก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับเลข เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เด้อครับผมส่งมาให้ครับก็ขอ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีที่ส่ง หาแนวทางตัวเลขมาให้ครับผมเพิ่นว่าเป็นเลข สายทหารครับพี่น้องเนาะเป็นเลขสายทหาร ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผมครับเอามา แบ่งปันหรือว่าเอามานำเสนอให้พี่น้องที่ทางช่องน้องอูนำชัยได้พิจารณาเบิ่งครับ เลขเพิ่น อ่าเพื่อเขาครับพี่น้องเนาะเพื่อเขาเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเป็นน้ำกันครับเทิงบนเทิงล่างเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ก็จะเห็นไปน้ำกัน ครับ ก็นั่นนี่ก็มีแนวทางตัวเลขของปูปราสาทครับพี่น้องเนาะ ครับเลขของปูป่าช้าครับเลขผีบอกหรือว่าอ่าเลข ที่ปูนิมิตได้นี่แหละครับผม ครับก็ถือว่าเดินดีได้อครับผมเลขปู ที่ไหล่างศูนย์เก่ากับเขาตรงๆ แล้วปูมาให้สี่สาม สี่สามครับพี่น้องเนาะตัดเลนจะได้สี่สามครับปูให้สามตัว ครับ บัดนี้กับมาล่าสุดนี่แหละครับพี่น้องครับ สองหกแปดสองแปดหกครับ ก็เบิ้งไปน้ำกันพิจารณาเบิ้งไปน้ำกันครับผมครับที่ช่องน้องอูนำชัยครับ แล้วก็เลข อาอาจารย์พานทองครับพี่น้องอาจารย์พานทองกับมาย้ำโค้งสุดท้ายแล้ว ครับ เอาในคลิปนี้ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขสายทหารครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีที่ส่งแนวทางให้แล้วก็ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของตัวเลขเด้อครับผมครับ เอาเพื่อได้โชว์ได้ลาไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ อูนำชัยในเด้อครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับผมเลขสายทหารสามตัวบน อ่าสองตัวบนสองตัวล่างครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งไปน้ำกัน เลขสายทหารครับ หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดครับบนเพิ่นให้เลข มา สามตัวบนเลยนะครับผมสามตัวบนเลยครับ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งแปดครับผมหกหนึ่งสี่หกหนึ่งแปด ชุดสองตัวก็เป็นเลขที่ว่าตัดออกมาจากเลขสามตัวครับพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปด หกสี่และหกแปดครับผมครับ เดี๋ยวจะมีของ อ่าต้นฉบับให้เบิ่งพร้อมด้วยครับพี่น้องเพิ่น อ่าส่งมาให้ เลขล่างครับผมเลขล่างก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า เก้าครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า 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 แล้วก็ ชุดพิเศษครับพี่น้องเนาะชุดพิเศษเลขลับชุดพิเศษ หนึ่ง สี่และหนึ่ง เก้า ครับหนึ่ง สี่และหนึ่ง เก้า นี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ จะเล่นสองตัวหรือสามตัวก็ได้ลองเบิ่งครับผม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หก สี่ หก แปดครับ นี่นะครับ เลขสายทหาร มานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับผมกะลองเบิงพิจารณาเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขครับ สำหรับงวดนี้ก็จังใดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคดีไปนำกันครับบ่ว่าจะเป็น อ่าเลขสัญจร หรือว่าหวยสัญจรครับพี่น้องเนาะ งวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าออกอยู่ทางภาคใต้ได้อครับผมทางสงขลา ครับ นี่แหละครับผม เลขหวยสัญจรครับงวดนี้ ก็มีหลายกระแสครับพี่น้องเนาะบางท่านก็ว่า เลขอาจจะออกมาเบิ่นมาหาบครับพี่น้องอาจจะเป็น อ่า เบิ่นนาครับผม เบิ่นสามตัวนา อ่าเลขเลขสามตัวเบิ่นสองตัวนาจังซี่นะครับผมครับมีหลายท่านก็พูดหรือว่าเลขล่างเบิ่น ครับ เพราะว่าก็ จริงๆแล้วตอนที่ออกอยู่โคราชก็บ่มีหยังครับพี่น้องเนาะปกติออกงามปกติ ครับผม เพียงแต่ว่าออกแบบว่า น่าจะเป็นเก้าบนเก้าล่างถ้าจำบ่ผิดครับผม ครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งครับวันนั้น แต่ว่าออกอยู่ชุมพรช่วงปลายต้นปีน่าจะเป็นห้าห้าด้วยครับผมถ้าจำบ่ผิด ครับหกห้าสองห้าห้าเนี่ยครับผม เอา ในงวดนี้ครับผม เลข อ่าสายทหารลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะสายทหารนี่เอามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับหนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ด ได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องครับ ทุกแนวทางที่นำเชียร์ก่อมาเชียร์หรือว่าอูน้ำชัย นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แต่ละเซียนท่านเพิ่นกัน อ่าคิดคำนวณครับผมคิดคำนวณครับก็ หลายสำนักอยู่ครับผมเก่ามาเชียร์ก็ได้สรุปให้พี่น้องเบิ่ง ก็มีชนกันครับผมที่เป็นเรื่องแปลกอยู่ครับ เป็นเรื่องแปลกเลขชนกันครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับผมครับเลขชนกัน แต่ว่าสำคัญครับพี่น้องเนาะ อ่าถ้ามักแปดก็เอาเด้อครับผมมักแปดก็เอาเด้อบนเพราะว่า ตอนนี้กระแสแปดก็มาแรงครับผม พอสำเนียงผันดับแปดครับพี่น้องเนาะครับสูตรเพิ่นก็ว่ากันตามสูตรครับพี่น้องสูตรเด่น แปดมาปะทะสูตรดับแปดครับผมบนเด้อครับพี่น้องบน ครับ หรือว่าแปดสิไปหลักร้อยครับผมเพราะว่าพอสำเนียงเพิ่นดับแค่หลักสิบและหลักหน่วยอย่าลืมเด้อครับผมเพิ่นไปหลักร้อยก็ได้เลข ครับ เลขดังตอนนี้ที่เกามาเชียร์สรุปก็คือ อ่าสี่แปดหก เห็นบ่ครับพี่น้องเนาะ สี่แปดหก หรือว่าจะเป็นแบบที่ยังอาจารย์หนองนาค่ำก็ได้เด้อครับผม เพิ่นจับแปดหกสี่ครับเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่า แปดไปหลักร้อยครับผม อันนี้เอามาวิเคราะห์ได้ครับผมเพราะว่าก็มาเชียร์สรุปเลขบนไปเมื่อกี้นี่แหละครับผมครับ ส่วนเลขล่างก็ ก็มีหลายกระแสครับพี่น้องเนาะมีหลายสูตรครับผม ครับบางสูตรก็ส้นกัน บางสูตรก็ไปคนละทางครับผม แต่ว่า ก็เบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะเบิ้ง ไปในงวดนี้จะได้รู้ว่าทิศทางตัวเลขจะไปจังไดครับผม สูตรอ่า แต่ละท่านกับว่าเด็ดครับผมโดยเฉพาะเลขล่างนี่รู้สึกว่ามีหลายมากครับพี่น้อง ครับในช่วงนี้ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยครับหรือว่าเลขเด่น อ่านั่นแหละครับผม มีหลายสูตรมากก็จะได้รู้กันครับพี่น้องเนาะ ว่าสูตรสิเดินยาวหรือว่าสูตรได้สิรุดครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ ครับ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดครับ สามตัวสองตัวตรงๆเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ